แม่มึงเนี่ย ยังกระดอกกระเดียกอะยังดำๆเนี่ย
พระ
พายุเอามาใส่ พามาใส่
เอามาจากหลวงปู่
เหรอ กันอะไร
ผมรอดตายก็เพราะสิ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
คือว่ากันไอ้
กูมาไหนมา
เป็นยังไง เป็นจังไหนข้อมือเนี่ย
<laughs>
คือว่าได้เมียหลายคนแก
ไม่ไรก็บ่สู่เจ้าดอกเอาเก๋
โอ้ยเมียผมนี่ ตัดออก
ตัดออกเฮ็ดยัง
มันหลายโพด
บ่ มีของดี
เนี่ยนะผมเปรียบเสมือนแมงวันอยู่เนี่ย
เอาคือว่าเปรียบเหมือนแมงวัน
คอยเคยขี่นะ
<laughs>
เมื่อเรียนเองก็ได้วะ
เขาเป็นแมงวัน เขาเป็น
ขี่
<laughs> ว่าเอาเองรถ
เคยกินมั้ยนะ
ยังฐานะ
เคยกินบ่
บ่แล้วบ่ท่านมีผู้ใดให้กินสักเที่ย
ลองมึงแซ่บอยู่เด้
เห็นแต่ไหมไทยละเล่าโฆษณา
ไว้กันไหนใครเชียงใหม่ใครว่าไหน ยกไรบ่ไม่ดังปัดโดด
บุญจันทร์เด้อเครื่องดื่ม บุญจันทร์ ไง
ยังเกาแข็งข้าง
บ่หมุนเข็มขัด
ไม่เข็มขัดบ่ เออเลยดีเนาะ
ดีแต่ข่อยบ่ลักเอาเข็มขัดแต่มื้อนั้น
เพียง
เห็นก่อน
เย็นก้อนบ่
แก้ออกไว้
แล้วอ่ะ ไอ้ทำให้กัน ปีกันไหนก็ไอ้บ้านอากบปีกันไหนก็เพลงเจ้า คือแส
คันแม่นบักพระเอกมันบ่เป็นจังซี่มันอาจสิได้ล้านวิวแล้วก็บ่จัก
โอ้ยเออ แม่มึงเนี่ย ยังกระดอกกระเดียกอะยังดำๆเนี่ย
พระ
พายุเอามาใส่ พามาใส่
เอามาจากหลวงปู่
เหรอ กันอะไร
ผมรอดตายก็เพราะสิ่งนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
คือว่ากันไอ้
มือนั่น
บอกฟังนะ บอกฟังนะ
บ่ว่าสิเป็น มหานิยมมหาเสน่ห์
เออ
แคล้วคลาดปลอดภัยพี่น้อง
มีมา
สิขึ้นไปผ่าป่าจังหวัดน่านมือนั่น รถบัส3 คัน
ความ
ลงเหว
ตายหมด
เรียบร้อย
เขาเจ้าก็ขึ้นมากัน
ฮะ
ตายหมดทุกคน เจ้าก็ขึ้นมาได้
กูบ่ได้ไปน้ำเขา
ที่ว่าขี้จะแตกอีหยังเหมือนกันนะ
ก็แคล้วคลาดปลอดภัยเพราะองค์นี้
โอ้ก็เลยมาใส่
ดึงไว้บ่ให้ไปก็ได้
อันนี้เรียกไฟนะ
อันนี้บ่ ไฟไม่ยี่มีผูกเอาไว้เป็นลูกเขย อันนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
เขาคิดจังไหนครับ
ศักดิ์สิทธิ์ตัวครับ บ่ว่าเศร้าว่าแรง หอดแนวมาแรงมาสาธุสาธุเด้อขอให้มันมืดขอให้ลูกได้นอนเด้อมันสิมืดทันทีเลย <laughs> มาแม่งกี้
อีหยังเนี่ย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอีกแล้ว คือหยัง
คือตอนเมียหนีนะจ๊ะพี่น้องหลวงปู่ให้มา
นี่นะ โอ้
สายัณห์เอ้ย
ว่าจังได๋
กลับไปบ้านจุดธูปโลด มันไปย่ำเศร้าขึ้นฮอดเขาหลาย
เออ
จุดธูปปุ๊บย่ำมื้อแลง6 โมงแลงมาเลย
มันกลับมาเลยเมีย
ปู่บอกว่าจังได้มันก็ต้องกลับมาภายในมื้อนี้เอานี่ไปคล้องไปบูชา
บูชาเรียบร้อยของขอเรียบร้อยปั๊บ
จุดธูปปั๊บย่ำมื้อเช้าย่ำมื้อแลงมันมาฮอดเลย
โอ้นอนน้ำเจ้าเลย
ขนเสียผานี้มัน
เราเก็บกันนะ เออถามนะ
ยัง
เพลงไอ้บ้าน่ะกบผู้ใดเสียงกบ เสียงกบ
เสียงกบก็เฮ็ดเอาเองตัวกบซื่อๆเนาะ
บ่เชื่อ เอ้ยมึงดูเอา
อับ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 
เออดูไม่ดู
อับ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  เฮ็ดให้เฮ็ดนะอันนี้เฮ็ดเสียง
อ่า
อับอับ